ครับผมสวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตงานใหม่นะครับเป็นงานพระหน้าตักเก้านิ้วนะฮะ พระปางสมาธินะฮะ หินเขียวอินเดียนะครับ ของลูกค้าที่กรุงเทพนะฮะลูกค้าที่มีพระคุณกับผมนะฮะ ช่วยผมตอนลำบากนะครับ ลูกค้าท่านนี้ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะท่านมีน้ำใจมากครับเป็นอาจารย์นะฮะ อาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ ท่านช่วยผมยามลำบากตอนที่ตกงานตอนที่ผ่าตัดใหม่ๆนะครับ ไม่ได้ทำงานนะครับ ท่านสั่งนี่ท่านสั่งผมมาสององค์แล้วฮะองค์แรกเป็นพระยืนนะครับ เก้านิ้วยืนนะฮะองค์ที่สองเป็นพระนั่งสมาธิก็คือองค์นี้แหละครับ หน้าตักเก้านิ้วหินเขียวอินเดียนะฮะองค์แรกเป็นหินน้ำโขงนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น ตอนนี้ก็ขึ้นรูปไว้นะฮะเตรียมจะขึ้นรูป ด้านข้าง องค์และฐานนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ครับผมพบกับช่างนิกรนะครับ ตอนนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับตอนนี้ก็ได้ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม ทั้งฐานทั้งองค์นะ เดี๋ยวเราจะมาตัดด้านข้างออกก่อนนะครับ นี่นะ นี่เป็นหินเขียวอินเดียนะฮะตอนที่ยังไม่เปียกน้ำก็จะดูเทาๆเหมือนหินดำนะฮะแต่เป็นหินเขียวอินเดียนะฮะ ขาดเงาออกมาสวยนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะฮะ ขั้นตอนขึ้นหยาบขึ้นรูปนะครับ สวัสดีครับพบกับช่างนิกรนะครับกับช่างบ้านนอกนะครับ ผมมาอัปเดตงานนะครับตอนนี้ผมทำไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม ทั้งฐานและองค์นะฮะ กับภาพปางสมาธิลายผ้านะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ หินเขียวนะฮะ บางคนดูผิวเผิน แบบไม่เปียกน้ำมันจะดูเหมือนเทาๆดำๆนะฮะ มันหินดำ แต่เป็นหินเขียวอินเดียนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นรูป ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วฮะ เดี๋ยวได้เวลาพักก่อนนะครับ พักร่างกาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อครับผม พรุ่งนี้มาลุยกันต่อครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ พบกับช่างนิกร นะครับ ช่างบ้านนอกนะฮะ วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับ งาน หินเขียวอินเดียนะครับ หน้าตักเก้านิ้ว ตอนนี้ผมทำไปได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ ขึ้นรูปได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ แต่ตอนนี้ไว้ใจตอนนี้พักเที่ยงนะฮะ เดี๋ยวผมพัก ทานข้าว กินข้าวกินปลา กินปลาจริงๆนะฮะ ก็คือ ต้มยำปลานิลนะครับ มื้อเที่ยงนี้ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปนะครับผม เดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันครับ สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรนะครับ ช่างบ้านนอกนะครับ ตอนนี้ผมมาอัปเดตงานฮะ ตอนนี้ผมทำไปได้เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ขั้นตอนในการแกะนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวตอนนี้ ห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เหมือนจะมีพายุฝนกับ ลมแรงนะครับ เดี๋ยวผมต้องพักแค่นี้ก่อนนะฮะ เก็บข้าวเก็บของไว้ดีก่อนนะฮะ เพราะอาจจะมีลม พายุลูกเห็บ เพราะมันมีทุกปีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราติดตามพรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยงานกันต่อฮะ วันนี้ห้าโมงเย็นแล้วฮะ ผมทำไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขั้นตอนในการแกะนะครับ รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม วันนี้พบกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะฮะ วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะงานเก้านิ้วลายผ้านะฮะ ให้ลูกค้าจากกรุงเทพสั่งไว้นะครับ ตอนนี้ขั้นตอนในการแกะสลักสำหรับตัวองค์นะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็น ส่วนที่ จะทำฐานต่อนะครับส่วนองค์นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็ทำฐานต่อจะทำฐานต่อนะฮะทำ เสร็จพร้อมกันเสร็จทีเดียวทั้งฐานทั้งองค์ก็จะส่ง ให้ช่างขัดเงาขัดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอัปโหลดรูปขัดเงาเสร็จเรียบร้อยให้ดูอีกทีนะครับ อย่าลืมนะครับฝาก ผลงานช่างนิกรด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปที่ผมอัปเดตลงนะครับ นี่เป็น หินเขียวอินเดียนะครับผม นี่นะ ขั้นตอนต่อไปก็จะการทำฐานต่อนะครับ องค์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฐานก็ไม่ยากเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงานของลูกค้าจากกรุงเทพนะ เป็นงานของอาจารย์ที่เคย ช่วยผมยามลำบากนะฮะ ตอนนี้ขั้นตอนในการแกะสลักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนส่งให้ช่างขัดเงาอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขัดเงาเสร็จเรียบร้อยผมจะมาอัปเดตลงให้ดูอีกทีนะฮะว่า เวลาขัดเงาแล้วก่อนก่อนขัดเงาและหลังขัดเงามันจะสวยต่างกันยังไงนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้เป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้อัปเดตงานใหม่ๆให้ ทุกท่านดูกันนะครับ หรือใครที่จะสอบถามรายละเอียดหรือราคาต่างๆก็ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะครับเบอร์นี้ไป ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ทักหากันก่อนฮะหรือว่าโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับท่าน ไม่สั่งไม่ว่านะฮะ ให้โทรมาปรึกษากันก่อนว่าท่านอยากได้หินแบบไหนและเรามีหินให้ท่านเลือกนะว่าหินดำ เชียงของ หินดำเชียงแสน หินขาวจีน หินเขียวอินเดียนะครับหรือว่าหินเขียวน้ำโขง หรือว่าแพงสุดก็จะเป็นหินหยกเลยนะครับ เรามีท่านเลือกหินเรามีหินอีกอย่างนะหิน น้ำผึ้งลายไม้นะฮะจะเหมือนไม้มากเลยฮะลวดลายครับ แต่เป็นหินนะครับไม่ใช่ฟอสซิลนะฮะเป็นหินหินเลยนะ ไม่ใช่ฟอสซิลไม้กลายเป็นหินนะเป็นหินเลย อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจงานรูปแบบของผมนี่สามารถติดต่อเข้ามาตามที่เบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้หน้าคลิปด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ลงอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่ขัดเงาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ